ฮัลโหล lifestyle by somsa แชร์เดียวมันเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ เช้าที่สดใสนะคะสร้างซ่า จะไปทานข้าว เนี่ยค่ะ เช้ามืด บึงฉวางนะคะ นี่เช้ามืดประมาณ 6:10 น.นะคะสร้างซ่าแต่งตัวจะออกจากโรงแรม เนี่ยค่ะ มันจะเป็น ห้องพักริมบึงฉวากอะค่ะฉวากสุพรรณบุรีเหรอคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เช้าตรู่นะคะ เตรียมตัวจะไปดินอะไรทานข้าวเช้าที่โรงแรมกัน แล้วทีนี้สร้างชาติจะมา เป็นตู้กระจกค่ะ รีวิวห้องดีกว่าเนาะ บึ๊บนี่ เนี่ยค่ะ สร้างชาติจะมาพับที่นอนนะคะ เนี่ยเละตุ้มเป๊ะเลย เละตุ้มเป๊ะนะคะ เนี่ย อันนี้คือกระเป๋าอันนี้อ๋อไอ้ที่ว่าอันนี้อยู่ตรงนี้นะคะ นี่สะพายมานะคะ <laughs> อันนี้พี่สาวสุดสวยนั่งด้วยกันเนี่ย เห็นไหมนอนด้วยกันเมื่อคืนนี้แหละค่ะ อามาค่ะสร้างซ่า จะมาพับที่นอนให้ดูนะคะ ว่าสร้างซ่าจะมีวิธีทำคืนสภาพเหมือนที่โรงแรมเขาจัดให้หรือเปล่า เพราะว่า ถ่ายรูปไว้แล้วค่ะว่าทำยังไงมั่ง เพราะว่าพูดกับแฟนคลับ FC บอกว่าจะพับที่นอนสวยๆคืน เขาให้ได้สภาพเดิมนะคะ มา lifestyle by somsa จะมานี่ ไม่ได้ขาตั้งกล้องมานะคะ บึ๊บเดี๋ยว <laughs> พี่จอน เขาทำยังไงก่อนนะ ไอหมอนนี่อยู่
นั่นแหละ มันอยู่นั่นแหละ
ข้างล่างเนาะ
อยู่บนนั่นแหละ
ฮะ
หมอนไว้หน้าสองลูกอยู่นะ อีกลูกนะ หมอน
เดี๋ยว
หมอนก็
จำได้อยู่นะ แต่จะไม่เรียบร้อยเหมือน ไอ้นี่ไว้นะคะ แต่จะทำคร่าวๆว่าจะคืนสภาพให้ไม่
หนูจับปะ อีอันเนี่ยมันไว้ข้างล่างอีที่เนี่ยไว้ในตู้แล้ว
มาคนละมุม <laughs> พี่จอนลงคลิปช่วยหนูหน่อย <laughs> อะไรนะ เห็นไหม เอ๊ะ
มันอยู่ตรงนี้
ใช่ไหมพี่ชอน
ถาม
เนาะ เนี่ยเห็นไหมถ้าว่าเราจำได้แล้วยังหลง
แล้วก็อันนี้ใช้อันนี้ก่อน
แล้วที่ บึ๊บนี่ อันนี้จะเป็นผ้าห่มนะคะ ชั้นหนึ่งแล้วก็บึ๊บนี่
เนี่ยผ่าก็พับเนี่ย ผ่าก็
เรามีผ้าเล็กๆอีกพื้นนึงเนาะ
อืม
อุ๊ยเดี๋ยวอันนั้นก่อนอันนั้นก่อน เนี่ยถ้าเห็นอันนี้อยู่เนี่ย
อ่า
เนาะเนาะ
อ๋อนี่คลุมอ่ะ คลุม
เนี่ยแหละค่ะ พอดีวันนี้มีคนช่วยแต่จะพับไอ้นี่นะพี่สาวมาช่วย บึ๊บนาน เห็นไหมคะตั้งซ่าไม่ได้โกหกแฟน คลับนะคะตั้งซ่าทำให้ดูแล้ว และทีนี้
อันนี้
ตั้งซ่าจะพับ อันนี้ไฮไลท์ตรงนี้แหละค่ะที่ว่าเห็นเป็นช่อที่แรกอ่ะ
จับกีบเลยวะ เนี่ยจับกีบเนี่ยกีบผ่าน
เนี่ยค่ะ
ไม่ต้องรีบนะ
บึ๊บ
ไม่ต้องรีบนะ
เนี่ยค่ะจะเป็นอย่างนี้นะคะบึ๊บเนี่ย เดี๋ยว
อย่าผ่าที่เท้าอะไรที่
แล้วทีนี้เห็นเขาทำอย่างนี้นะคะบึ๊บนี่ เนาะ อย่างนี้หรือเปล่าคะนี่ นี่นี่
ต้องจับกีบต้องรีบ
นี่ค่ะ
เอามาวางบนนี้ เนี่ยทำ
นะเห็นไหมดูพี่สาวทำสิคะพี่สาวเก่งกว่าช่างซ่าอีก
คือเขาโรงแรมมา
เหรออุ้ยหนูไม่เคย
ก็มา ก็ไปโรงแรมโรแมนติกโอ้แล้ว
เหรอ
เราได้ทิปอะได้เพียบเลยเรามาแบ่งกัน3-4 คนก่อนเราไปทำงานโรงแรมโรแมนติกอะ
เออ
เออเราเป็นตัวคนเราเป็นคนตอนรับแขกอะอย่างเดียวคนยังชอบอะ นี่แล้วก็จับกีบถึงต้องจับกีบพีพีพี เนี่ยแค่นี้อ่ะพอมาถึงแล้วกีบอ่ะ
ไม่ไอที่เขา
จับกีบนะเขารีบ
ไอที่เราเห็นตอนที่มาเปิดน่ะเขาอยากเห็นตอนที่มาเปิดไอที่เรา ตรงอย่างนี้
กีบอะกีบเราทำมาเสร็จแล้วทำนี่แหละทำนี่แหละแล้วก็จับกีบ จับกีบนี่จับกีบไงไม่รู้เหมือนกัน
นี่ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมเป็นกีบนะ <laughs> แล้วก็ยัดไปตรงเนี้ยค่ะซ่าเห็นซ่ามาใหม่ๆบึ๊บนี่ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงเนาะ แล้วทีนี้ช่างซ่าก็จะมาพับอันนี้ให้ดูนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เนี่ยอย่างนี้ก่อน แล้วก็ ทำบึ๊บ ทำอย่างนี้ค่ะบึ๊บ บึ๊บ บึ๊บกลับขึ้นกลับลงอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย แล้วทีนี้เราก็ วางลงให้เป็นช่ออย่างนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะเห็นเขาพับไว้อย่างนี้แหละ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงเนาะ บึ๊บนี่นะคะ ให้เหลือตรงนี้ไว้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ บึ๊บ นี่ แล้วก็อันที่เป็นช่อเนี่ย เปิดตรงริมนี้นะคะ บึ๊บนี่ที่ช่างซ่าเห็น เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เหมือนวันที่นี่เลยที่มา อันนี้เลยไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละ เนี่ยเห็นไหมช่างซ่าทำได้แล้ว ให้แฟนคลับเห็นแล้ว <laughs> นี่แหละค่ะรีวิวห้องนะคะ จะพากัน ไปทาน อาหารค่ะ นี่ สวยห้องโล่งอยู่นะคะ สะอาด เนี่ยค่ะ นี่ก็คือรีวิวในห้องน้ำให้ดูนะคะ ฝักบัว เนี่ยค่ะ พับที่นอน บึ๊บนี่ อันนี้หน้าโรงแรมนะคะ ก็จะเงียบ พี่ชอนเราตื่นแต่เช้าขยันจริงเลย ไม่มีคนเดินเลย
สี่แต่ว่ากุกกักกุกกักเลยนะ
<laughs> นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วก็จะไปไหว้พระที่วัดเลไลอะไรนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ผลงานในพับผ้าที่นอนคืนแล้วนะคะ วันนี้พี่สาวช่วย เห็นไหมคะ ไม่เละแล้ว คืนแล้วค่ะ กระเป๋าที่เย็บนั่นแหละค่ะ ออกงานแล้วเนี่ย เนี่ยค่ะ กล้าพาย <laughs> ก็เราทำเอง ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมขอบคุณค่ะ lifestyle by somsa แชร์ไอเดียบันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ